ว่าเราจะได้กันไหม
ใช่ถ้ามีโหวตนี่เท่เลยนี่ ใช่น้ำแห้งแล้วก็
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเซนปากกาด วันนี้บังเอียดมาตามหาหมายลับในตำนานที่ป้าชายบอกว่า ดำปืดไปดูกันว่าได้กี่ตัวฝากกดไลค์กดแชร์ตามอะไรกันเลยมาครูไปดูกันตรงนี้ก็เรียกว่าไร่เล็กว่าไร่ใหญ่บังเอียดไม่แน่ใจ
สวัสดีครับไก่ใหญ่ที่ประกันไม้นะครับ
ไปดูกัน
มาทุกคนวันนี้เดินเรียงหน้ากันมา
บังเอียดสตอรี่แล้วบังจ่าแล้วทุกคลิปเหรอ อ๋อแล้วบังนั่นน่ะเส้นทุกอย่าง เฮ้ย <coughs> หมายในตำนานนะทุกคน คือที่บังเอียดมาคือบังเอียดชอบหมายนี้ จริง จริงมาดูเนี่ยวังนี้กู
นี่ตอนนี้เดี๋ยวใช้ชักดีกว่า ทางได้จ้วง ใช้ชัก แต่ว่าจับ ข้างนอกที่มีนะถ้ามีเยอะอยู่
ใช้ชาอะไร อ๋อแล้วมันยิงจับมือเหรอกู
ไปใช่เหรอ
มีไหมกูว่าแต่ว่าไม่มีใครมาจับเลยนะครูสาวว่า โอ้ยหญ้าสวยอะครู บิสมิลลาห์หญ้าสวยจังอะแต่ว่า หญ้าสวยหญ้าสวย
ช่วงแรก
ถ้ามีลูกลงเลย
ไม่รู้ปั๊บเข้าไปบิสมิลลาห์มารีล่ะหญ้าหนาแบบนี้ถึงจะชอบ
เฮ้ย มีสิทธิ์นะ
เอากบพี่ ไม่หรือว่าน้ำมันแห้งวะครูแต่ว่าเห็นไม่มีใครมาจับเลย
นี่เหรอ
ไม่เห็นแล้วครูแต่ว่าเฮ้ย
ลูกมันเหรอ
หรือว่าจะล้างเลยไหมครู แต่ไม่มานานเลยนะ
อะไรเอาจ้าอะไรโยนมาได้ไง
มึงก็ไม่รู้นะครูบ่อสวยแต่ว่าบ่อนี้เฮ้ยไม่พบลูกเลยครูแต่ว่า
ไม่ยังลูกเลยเหรอบัง
ไม่น่านะถ้ามีพวกนี้น่าจะมาจับเลยครูเลยแต่ว่า
ไม่เห็นดีนะ
อาจจะไม่ใช่เหลี่ยมมันหรือเปล่าตรงนี้
หาฟองอะไรที่ครู
น้ำสวยนะแต่ว่า
แต่ว่าเหมือนน้ำเคยแห้งไปแล้วก็เพิ่งติดมาไหมอ่ะน้องจ๋า
อะไรลูกละตัว
เลยจากทรงนั้นเนาะครูเนาะ
เดี๋ยวน้ำอันนี้น้ำไหลอยู่ตรงนี้
พบลูกพบตัวนี่ลุยเลย
เนี่ยครูบ่อนี้ก็ได้เนี่ยบ่อนี้ก็ยัง
เนี่ยผมมีรอยจับอยู่ตรงนี้
ฮะ
เนี่ยรอยจับอยู่
รอยลงยังอยู่นี่
มันเลยแต่ว่าไม่รู้ได้ปลาไหมลองเลยก่อน เหรอ
ว่าเราจะได้กันไหม
ใช่ถ้ามีโหวตนี่เท่เลยนี่ ใช่น้ำแห้งแล้วก็ เฮ้ยได้โอ้ปลากัดโอ้กลัว ไหนอะครู แต่ว่าหญ้าสวยนักเลยนี่ครูนี่ ไม่พบลูกทีนี้แต่ว่า
มันพบลูกเลย
จริง
แต่พบลูกนี่ยาวได้เลย
ยาวเลยมึงจ้ะ มีแต่หัวกลัวดิมึงจ้ะ นี่ริมนี่สวยแดงนี่ หัวกลัวพี่ป่ะ ฮะ ลูกปลาอะไร หัวกลัวพี่ป่ะ จริงก็ได้รู้ว่ามีไม่มีไง ไม่มีอะครู
โอ้ยปิ้ง
จริงเหรอ มีปิงน่าจะมีปลานะครูเนาะ หรือว่ารอยไม่มีใครมาจับพอทีนั้นปลาไม่ขึ้นไหมครู สักตัวที่ เฮ้ยไม่พบลูกเลยแต่ว่า บอตัวนั้นทุกคนเนาะ เสียดายมากเลยทุกคน
นี่ถ้ามาบ่อยบ้าบ้านี่
มัน แต่ละที่ เออกลัวไม่โดนเหลี่ยมมันนี่
ไอ้กูไปจับปลาที่กูไปปล่อย
อ๋ออยู่แต่คงอยู่
ไม่มีลูกเลยแบบว่าโอเคไปย้าย
มีคนรู้ไหม
มาทุกคนเรามาต่อกันเลยเมื่อกี้เราไปบ้านประชัยไม่พบเรามาต่อกันตรงนี้เลยทุกคนป่าสังแกมาดูกันว่าจะมีไหมแต่ข้างในนู้นมีแน่นอน แต่พวกนู้นมันไม่ตอบตรงนี้ตรงนี้น่าจะมีมันได้มีข้างใน ไปดูกันตรงนี้ว่ามีไหมไป
จริงเหรอ
เอาเราถ่ายชัดเด็ดไว้ก่อน
เผื่อไว้เหรอ
ลุ้นมากทุกคน
ไปดูกันว่านี่ไม้แบบนี้
ลุ้นมาก
อันนี้ไม้อะไร
ไม้ทางครับ มีมั้งเออ
มีอะไรนะ
ไปมีพวกนี้ตักอยู่ แต่เราลองตรงนี้ก่อน
จบได้แล้ว
ตรงนี้มีไหมครัว
ใครโคกาโร
นี่เราจะอยู่
แต่ลองดูก่อน ตับกันไป ไม่มีลาวเราเลยลุง ป่าโชนั้นมีแต่ว่าปลากัดไม่รู้ มีลูกครู ชลประทาน เฮ้ย ไปตรงไหนฮะ แต่ตรงนี้ไม่มีเหรอ ตรงนี้มีไหม